จะคมแต่หลับได้ลงยังไง ข้างในมันอิจฉา ทำไมมีคนที่เขาดีกว่า ได้ยินแต่คำนั้น มันกลายเป็นเพลิงที่รุมที่เรา ที่เผาหัวใจทุกคืนวัน ถ้าเขาไม่เจ็บก็ไม่มีจบอย่างนี้ ไม่ว่าต้องแลกอะไรก็จะไม่พ่ายแพ้ ไม่สนวิธีไม่แค่ว่าจะเลวหรือดี เพราะฉันต้องได้มันมา ฉันรู้แค่ฉันจะมีให้เหนือใคร คนอย่างฉันฆ่าได้ไม่ยอมให้ยาม ผิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด เมื่อไม่ชอบจะเป็นที่สอง ก็จำเป็นต้องร้ายหอบเปลือกสวยไว้หุ้ม หัวใจแหลกเหลว เพื่อปิดบังความเลวที่เนื้อใน ฉันต้องการแค่ตอนสุดท้าย เห็นบางคนไม่เหลือสิ่งใด เท่านั้นพอ มันเก็บมันกดเป็นปมในใจ ไม่มีวันปล่อยวาง จนกลายเป็นคนคุยคว้าทุกอย่าง เพื่อซ่อนความอ่อนแอ แสดงให้ดูว่ามีเพียบพร้อม ถึงแม้มันปลอมก็ตามแต่ จะต้องเป็นหนึ่ง จะต้องยืนหนึ่งอย่างนี้ ไม่ว่าต้องแลกอะไรก็จะไม่พ่ายแพ้ ไม่สนวิธีไม่แค่ว่าจะเลวหรือดี เพราะฉันต้องได้มันมา ฉันรู้แค่ฉันจะมีให้เหนือใคร คนอย่างฉันฆ่าได้ไม่ยอมให้ยาม ผิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด เมื่อไม่ชอบจะเป็นที่สอง ก็จำเป็นต้องร้ายหอบเปลือกสวยไว้หุ้ม หัวใจแหลกเหลว เพื่อปิดบังความเลวที่เนื้อใน ฉันต้องการแค่ตอนสุดท้าย เห็นทุกคนไม่เหลือสิ่งใด เท่านั้นพอ เพิ่งเข้าใจเมื่อตอนสุดท้าย ว่ามีคนไม่เหลือสิ่งใด
สาม บี บี เล่นเน็ตหนึ่งกิกพร้อมดูหนัง เอช บี โอ Go เริ่ม หกร้อยยี่สิบเก้า บาท
เจอกันอีกแล้วค่ะพี่ฉอดค่ะ
ว่าพี่อ้อยวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะความรักไม่มีนะวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องบ้าง
ไม่เอาค่ะไม่ไม่คุยเรื่องความรักค่ะเป็นโหมดบ้าละครอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ
ตอนนี้พี่อ้อยกำลังบ้าละครเนื้อในมาก
เนื้อใน ใช่ใช่เนื้อในเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตัวเอกเสี่ยงต่อการโดนตบอย่างรุนแรงมากนะคะคือแบบ
ค่ะ
เฮ้ยอะไรจะช่างเล่นได้แบบว่าดูจะร้ายไปซะทุกช็อตขนาดนี้แล้วก็คนที่รับบทนี้คือคริสหอวังใช่ไหมพี่ฉอด
เออ ค่ะแล้วตอนนี้คริสหอวัง
เลือกยากไหมคะค่ะ
อยู่แถวๆนี้ละเราเรียกเขามาคุยด้วยดีกว่า
อ้อเหรอ ได้เลยได้เลยค่ะมาแล้วมาแล้วมา
เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณคริส
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องเข็มเพชร
ค่ะพี่อ้อยจริงๆค่ะ
เป็นไงบ้าง
เสี่ยงต่อการโดนโดนตบแล้วโดนไปบ้างยังคะเนี่ย
เออยังไม่โดนค่ะ <laughs> แต่คิด
<laughs>
คิดว่าในโลกสมัยใหม่นี้คือคนดูชอบดูละครที่แบบถึงใจแบบนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
แล้วก็มีมีความรู้พอว่ามันเป็นในละครคือไปเดินตลาดได้ เดี๋ยวนี้ไปเดินตลาดแม่ไปเดินตลาดแล้วแบบหนูก็เสียวโดนตบใช่ป่ะเหมือนพี่ๆไปโดนแบบทุเรียนขว้างเลย
เออ
สมัยนี้ไปเดินสิ่งที่เขาบอกหนูค่ะพี่ว่าพี่ชอบเขาบอกว่าอุ้ยเล่นหน้าตบมากเลยหนูเสียวสันหลังวาบเลยนะเพราะแต่แต่พี่ชอบมากหนูก็แบบดีใจ
เออ
ฉันจะโดน
สรุปแล้วจริงๆแล้วเขาเขาชอบอยู่ นี่มีวันนี้มีห้าคำถามที่อยากจะคุยกับคริสจ้ะข้อแรกเลยเนาะเอางี้
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่
ในเมื่อ ในเมื่อคริสเป็นเข็มเพชรมาระยะหนึ่งใช้ชีวิตอยู่กับเข็มเพชรมาระยะหนึ่งตอนเนี้ยอยากให้แบบขอความเห็นใจคนดูนิดนึงดิว่า
<laughs>
ถ้าเกิดคริสเป็นเข็มเพชรอะตอนเนี้ยแบบในตัวเข็มเพชรมันมีอะไรน่ารักน่าสงสารหรือแบบน่าเห็นใจบ้างอะไรที่ทำให้เข็มเพชรเป็นคนแบบนี้วะ
อืม
เอาเอาทีละคำถามนะคะคือจริงๆตอนแรกที่หนูอ่านบทอะค่ะ
อืม
เต้นเห็นหน้าพี่อ้อยพี่ฉอดเดี๋ยวนะคะขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งคือ
ทำไมอ่ะ
รายการที่เป็นรายการเออตั้งแต่หนูเด็กๆค่ะโตมากับรายการของพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่แบบว่าคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดพร้อมกันค่ะ
เอ้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
คิดอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ตลกว่ะ
เอ้า
กลับเข้าเรื่องค่ะ
เดี๋ยวเข้าเรื่องค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเข็มเข็มเพชรตั้งสติเลยค่ะ
เข็มเพชรเนี่ยตอนแรกที่อ่านบททุกๆครั้งที่อ่านบทอะค่ะจะตื่นเต้นมากว่านางนี่มันจะทำอะไรอีกมัน
ค่ะ
อืม
มันทำอะไรที่มัน crazy มากค่ะคือจริงๆต้องต้องขอบคุณพี่ฉอดแล้วก็พี่กู่แล้วก็ทีมเขียนบทค่ะที่ตบกันเข้ามาให้มันมันยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเรื่อยๆทุกครั้งทุกที่ส่งตอนมาก็คือนักแสดงทุกคนรีบอ่านนะพี่อ้อยรีบอ่านคือแบบถ่ายเอกสารร้อนๆรีบอ่านรีบอ่านอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยคุยกันในกลุ่มว่าแบบหืมตอนหน้านะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
แก้ให้เข็มเพชร อย่างเดียวที่จะแก้ตัวให้เขาคือ หนูรู้สึกว่าเขา น่าสงสารจริงๆในเรื่องของการเป็น ลูกคนจีนที่ยังเป็นวัฒนธรรมเก่าอยู่ โดยการไม่
อืม
ผู้หญิงเลย
อ่า
ซึ่ง วัฒนธรรมเก่าบางอย่างดีบางอย่างพอโลกสมัยมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยอะค่ะ พ่อแม่สมัยนี้มีเยอะค่ะที่รักลูกสาวเท่ากับลูกชาย รักลูกชายรักรักลูกสาวมากกว่าลูกชายยังมี <laughs> แต่สมัยก่อน
อืม
รักแต่ลูกชายจริงๆ เข็มเพชรก็จะโดนแบบนั้นมันคือไม่มีคุณค่าเลย
ค่ะ
ทำอะไรก็คือต่อให้ดีแค่ไหน ลูกชายก็ดีกว่า เป็นปมอันเนี้ยค่ะที่ทำให้เขา react ออกมาหลายๆแบบหลายๆอย่างที่เราเห็นในละคร แต่สิ่งที่จะไม่แก้เลย คือเรื่องของ การต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องเอาชนะ ต้องเหยียบย่ำให้ คนอื่นตายไปเลย เพื่อให้เราดี ซึ่งในในชีวิตจริงๆของหนูอะหนูคริสเนี่ยค่ะ ไม่ได้คิดว่าต้องให้ใครตายเพื่อให้เราดี ถ้าเราดีเราดีของเรามันไม่จำเป็นต้องมีใครตาย
อืม
อืม
นึกออกไหมคะ ก็เลยแบบ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้เห็นด้วยกับกับการกระทำหลายๆอย่างของเข็มเพชร แต่ว่าตอนเล่นก็คือมันดีเพราะว่า เอิ่มเกินจริง
<laughs>
การวางแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การร่วมมือกับวีนาการแบบเหมือนอยากจะเอาชนะทุกอย่างโดยการให้สามีเนี่ย ไปลองใจกับยายปลีซีนั่นนี่โน่นคือมันโอ้โห ในชีวิตจริงคนเราจะกล้าทำขนาดนั้นเพื่อการเอาชนะอย่างเดียวเลยเหรอ
คือพี่มีความรู้สึกว่าเข็มเพชรจะเป็นคนที่มีความหมกมุ่นอยู่กับผู้ชายชื่อราเชนอยู่ตลอดเวลา คือเราควรมีชีวิตที่มีความสุขได้แล้วเนาะ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าแกจะต้องแบบย่อยยับ แกจะต้องย่อยยับจนบางทีเราละเลยคนใกล้ๆเป็นนิดนึงเหมือนกันเนาะ
บางทีหนูก็ไม่เข้าใจนะคะว่า ราเชนกับเข็มเพชรเนี่ยจะเอาอะไรกันนักหนา คือ
<laughs>
แยกออกจากกันไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องมายุ่งกัน แต่ราเชนก็คือมีนิสัยเหมือนเข็มเหมือนกัน
เออ อืม
ใช่
คือเข็ม
อืม
เพราะเช่นเดียวกัน
เนี่ย นิสัยไม่ดีตรงที่ว่า
อืม
ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันจะต้องเอาชนะ ส่วนราเชนเนี่ย ฉันก็ต้องเอาชนะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนอยากเอาชนะกับคนอยากเอาชนะมันก็คือแก้แค้นกันไปไม่ไม่จบอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มันทำให้กลายเป็นว่า
ใช่ใช่
ชีวิตของทั้งคู่ก็ ทลายไปหมด อยากจะให้ดูตอนสุดท้ายเนี่ยพร้อมๆกัน เพราะมันมันมากจริงๆ
อืม
คริสเล่นเอง คริส ตอนหลังๆเนี่ยไม่ได้ต้อง ไม่ได้ต้องบิ้วให้ร้องไห้ หรือไม่ได้ต้องบิ้วให้ ให้แบบรู้สึกว่า ทำไมเข็มเพชรมันโหมันสุดๆขนาดนี้ ร้องออกมาเองอะพี่ฉอดพี่อ้อย
อืมอืม
มัน
อืม
หนูอยู่กับเขามาสักพักเข้าใจเข้าใจเข็มเพชรเหมือนกันนะคะ
อื
เออเห็นบอกว่าแกถึงขั้นถามถามหาคนเขียนบทว่าคนเขียนบทเกลียดอะไรหนู
มนะคะ
คนเขียนบทนี่หนูล้อเล่นกับพี่ปู่ตลอดเวลาค่ะ พี่ปู่น่าจะบอกพี่ฉอดบ้างแล้ว คือบทยาวมากพี่อ้อยบทยาวมากบางทีมาเป็นแบบว่า
เออ
คือซีนเดียวนะคะ เจ็ดหน้าคุยกันสองคน
โอ้โห
หนูกับก๊อฟอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหนูกับอาร์ตอย่างเงี้ยค่ะ คุยกันเจ็ดหน้า มันมีหลายอันที่หนูคุยกับรถเมย์ค่ะ แล้วหนูพูดอยู่คนเดียวแล้วรถเมย์ก็ ค่ะคุณเข็ม แล้วก็พูดอีก แล้วหนูก็พูดอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ค่ะคุณเข็ม แต่ตอนนี้หนูพูดอยู่คนเดียวหนูรู้สึกว่าหนูเป็นเข็มเพชรเหมือนกันค่ะ พูดมาก
<laughs> เออถ้าเวลาที่หนูนั่งดูอยู่อะค่ะคริสหอวังอยากจะทำอะไรเข็มเพชรคะ
ค่ะ
ตบเข็มเพชรค่ะ เขย่าแล้วก็บอกว่าหยุด อย่างเงี้ยค่ะ
เออหยุดบ้าสักทีแก
มันบ้าค่ะ เข็มเพชรมัน
เออ
เนอะเนอะ
บ้า
ค่ะที่สมมติว่าคริสเป็นเป็นแบบเป็นคนหนึ่งซึ่งแบบตัวเองก็ทำอะไรเลวร้ายไปเยอะจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่รู้ตัวว่าตัวเองต้องเสียสามีไปให้คนอื่นที่เขาเขาดูเป็นคนดีกว่าคริสจะทำยังไงอ่ะ
เออ
โอ้โห คือจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่เข็มเพชรแบบเดินผิดทางมากๆเลยนะคะ
อืม
คือตอนที่ชีเริ่ม crazy แล้ว แล้วก็
ค่ะ
คือกรีดการ์ดปลอมกับคนอื่นรอบข้างเพื่อที่จะเอาชนะ ก็อ่ะพออนุโลมได้เพราะว่าไม่ไม่ปกติ อยากจะเอาชนะจนไม่ปกติ แต่ว่าคนที่รู้จักเรามากที่สุดนอนข้างๆเราคือสามีเรา
อืม
อืม
แล้วมันมีวันที่หลุดเข็มเพชรหลุดค่ะ ทำทุกอย่างตะคอกสามีนั่นนี่นู่นทำทุกอย่างข่มสามีด้วยเพื่อที่ จะเหมือนก้าวไปให้ถึงชัยชนะ อันเนี้ยหนูว่าอันเนี้ยเป็นการก้าวเดินที่พลาดของเข็มเพชร
อืม
ทำไปด้วยอารมณ์ล้วนๆทำให้วันนี้เนี่ย ตอนแรกลองใจสามี ตอนนี้สามีอาจจะไปจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าถามสมมติหนูเป็นเข็มเพชรนะคะ หนูจะปล่อยให้สามีไป
อืม
อยู่กับคนที่ดีกว่า แต่ถ้าเป็นหนูคริส ถ้าหนูไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายแบบเข็มเพชร หนูไม่ให้ไปค่ะ
<laughs> แหม
เออ
ต้องใช้คำนี้เลยค่ะแหม
ไม่ให้ไปเพราะว่า ถ้าเขาดีกว่าไหนบอกซิว่าเขาดีกว่ายังไงหนูจะปรับปรุง
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเข็มเพชรแกปรับปรุงไม่ทันแล้วล่ะ
ถ้าจะยาก
อืม มาไกลมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะ ถ้าเข็มเพชรย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองที่ผ่านมา แล้วถ้าเกิดย้อนไปได้อยากจะย้อนไปแก้ตรงจุดไหนมากที่สุด
อืม
เอาเป็นตัวเข็มเพชรนะ
ถ้าถ้าถ้านั่งเอ่ม time machine ของโดเรมอนกลับไปได้ค่ะ หนูจะ อยากให้โดเรมอนช่วยไปแก้ความคิดของป๊ากับม้า
อืม
ค่ะ
ไปแก้รุ่น
เอ่ออันเนี้ย จะโทษความผิดของป๊ากับม้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนที่มีปัญหานี้อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าเข็มเพชร แต่เขาก็ไม่ได้ turn out ที่จะเป็นคนไม่ดีแบบเข็มเพชร หรือว่าคนที่คิดร้ายกับคนอื่นเท่าเข็มเพชร
อืม ค่ะ
แต่เกิดปัญหาเกิดจากตรงนั้น ก็เลยอยากให้ไปแก้ตรงนั้นก่อน แล้วก็ โดเรมอนก็พอแก้เพราะป๊ากับม้าเสร็จปุ๊บเนี่ย อยากให้โดเรมอนเตือนเข็มเพชรตอนเด็กว่า ถ้าเราแบบไม่ happy มากๆจริงๆ ก็คือ หาทางส่งเงิน หาทางทำอะไรให้กับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับเขา ยุ่งกับเขาให้น้อยที่สุด เราจะได้เสียใจน้อยที่สุด
อืม
และทุกคนมีความสุข
ค่ะเออแต่เรื่องครอบครัวมันมีผลเหมือนกันเนาะการที่คนคนหนึ่งเติบโตมาด้วยวิธีการเลี้ยงดูในรูปแบบไหน มันเป็นปมในชีวิตของเขาได้เหมือนกันเนาะ
คริสคิดว่าตัวละครเข็มเพชรอะค่ะให้อะไรกับคนดูบ้างอะเวลาที่เราดูแบบเราเป็นคนดูเนาะเราดูเข็มเพชรทำนู่นทำนี่ อีอิทธิฤทธิ์ต่างๆนานาแล้วอะ ตามสไตล์ละครของของพวกเราของเชนอะเรามักจะแบบมีความแบบแซ่บสะใจแต่สุดท้ายแล้วมันต้องให้อะไรสักอย่างหนึ่ง หนูคิดว่าเข็มเพชรให้อะไรกับคนดู
ค่ะ เรื่องนี้ให้เยอะเลยนะคะ แค่ตัวละคร คือพูดว่าทุกตัวละครให้อะไรบางอย่าง แต่พูดในนามเข็มเพชรแล้วนะคะแล้วกันนะคะ คือสำหรับใครที่ดูเข็มเพชร ถ้าดูผิวเผินเนี่ย อาจจะแบบเอาอีกสะใจ
อืม
มัน
อืม
เอ่อ หรือตอนหลังเข็มเพชรจะเป็นยังไง คืออาจจะแบบสะใจ happy ที่มันแบบหูโดนแบบนี้แบบนั้น แต่ทั้งหมดทั้งปวง ถ้าดูลงลึกลงไปอีกเนี่ย เข็มเพชรเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงสังคมของเราอะค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย รู้หน้าไม่รู้ใจนะ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือ ทุกคน มีหลายมิติในคนคนหนึ่ง เขาดีอาจจะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาร้ายอาจจะไม่ได้ร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครดีร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตอนนี้ อาจจะเทาๆกันหมด
อืม
เทาเข้มเทาอ่อนว่ากันไป แต่ว่าก็อยากจะให้สังคมดูแล้วก็ เอ่อ หนึ่งคือระวังตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าอบอ้อมอารีกับกับคนรอบๆข้าง การเอาชนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะสุดท้าย ทุกละครเกือบหลายๆเรื่องเลยค่ะ เอาชนะอยากเป็นที่หนึ่ง ไม่เคยได้เป็นที่หนึ่งสักที
อืม
จบไม่สวยสักคน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะสอนอะไรเยอะ
เวลาดูแล้วก็ต้องหยิกตัวเองไปด้วยเพราะเราจะทำอะไรแบบเข็มเพชรต้องหยิกตัวเองคอยคอยเบรก
<laughs>
อย่าฉันนั่นอย่าเป็นเข็มเพชรเนี่ย
นะ
แต่มันมากเลยนะคะพี่ฉอดคนแบบชอบมากเลยเรื่องนี้หนูไปไหนก็มีแต่คนบอกว่ามันมากเลยมันมากเลยอาทิตย์ที่แล้วสงกรานต์ไม่ได้ฉายคนไลน์มาหาหนูเต็มเลยค่ะ พี่บอลเชิญยิ้มมาไลน์มาทุกอาทิตย์เลย
อ๋อจริงเหรอ
พี่บอลเชิญยิ้มบอกว่า
พี่บอลเชิญยิ้ม
ไลน์ไปหา
แฟนคลับแฟนคลับ
ก็ชอบดูเนื้อใน
พี่ฉอดด้วย
ชอบดูเนื้อในพี่บอลชอบดูเนื้อใน
เนอะเนอะอ่ะในที่สุดแล้วนอกเหนือจากเข็มเพชรแล้วคิดว่าคนที่ดูละครเนื้อในได้อะไรจากละครเรื่องนี้บ้างคะ
ก็เอ่ออย่างที่อย่างที่คริสบอกไปอะนะคะเรื่องของ ในสังคมอะค่ะสังคมปัจจุบันนี้ก็คือ มันจะเทาเข้มเทาอ่อนอันนี้แล้วแต่ค่ะเราเราเราคงต้องดูกันไปแต่ว่าก็ไม่อยากจะให้มีอคติกับสังคมนะคะไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ร้าย คือกลายเป็นว่า เดี๋ยวพอบอกแบบนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนจะอุ้ยแบบเรา เราต้องไม่ไว้ใจคนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะคะ ไว้ใจคนไว้ใจได้แต่ว่าเราต้องเผื่อตัวเราไว้ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างคนที่ทำธุรกิจแล้วโดนโกงไปหรือทำกับหุ้นส่วนแล้วโดนโกงไปเสียใจทีหลังก็มีเยอะ ก็ทำทุกอย่างให้มันให้มันถูกต้องตาม สัญญาตามอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเราเราจะเห็นภาพเข็มเพชรที่แบบว่าสวยงามดูดีแบบเนาะแต่เราไม่รู้ว่าจิตใจของเข็มเพชรคิดอะไรอยู่บ้างหรือกำลังวางแผนอะไรอยู่บ้าง
นะ
ใช่ค่ะแต่เข็มเพชรก็คือ คริสไม่แน่ใจว่ามีคนแบบนี้จริงๆในโลกหรือเปล่านะพี่อ้อยพี่ฉอดเพราะว่า ถ้ามีเขาก็คงเหนื่อยมากอะแต่ว่า
อืม
น่าจะมีบ้างแต่อาจจะไม่เวอร์ชั่นถึงเข็มเพชร แต่อาจจะมีบ้างค่ะแต่โหถ้าเป็นเข็มเพชรจริงๆนี่เหนื่อยมากๆเลยอะอยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่าสนุกมากๆมากๆจริงๆแล้วก็ ขอกำลังใจให้กับตัวละครทุกตัวด้วยทุก ทุกคนก็จะมีจุดจบที่ที่เรารอชมต่างๆกันไปนะคะแล้วก็ขอให้ละครเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะให้ความมันสะใจในการดูที่บ้านแล้วขอให้ทุกคน นำมาใช้กับชีวิตปัจจุบันนำมาคิดแล้วก็ปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้นถ้าเราถ้าเรายังทำอะไรไม่ดีหรือว่าถ้าเราดีแล้วก็อยากจะให้สร้างเกราะป้องกันตัวเองเพิ่มมากขึ้นในโลกที่มันอาจจะ advance ขึ้นไปแล้วค่ะตอนนี้
ในฐานะที่พี่อ้อยเป็นคนดูเนี่ยตอนหนึ่งถึงตอนตอนนี้ตอนใกล้จะจบแบบตั้งใจดูพี่อ้อยกลับไปดูแบบดูอย่างจริงจังมาก
อืม คือดูยาวเลยอ่ะฟึบ
ดู พี่อ้อยเป็นไงบ้างคะ
หมั่นไส้เข็มเพชรไหมคะ
ค่ะคือพี่มีความรู้สึกอันหนึ่งคือเราเราเราฟังเรื่องความรักมาเยอะเนอะเราพยายามจะช่วยคิดว่าอะไรทำให้เขาต้องเป็นคนแบบนี้นะพี่เชื่อว่าหลายคนจะคิดเหมือนกันว่าชีวิตแกดีขนาดนี้แล้วจะเอาอะไรอีก ชีวิตที่มันแบบสวยงามขนาดนี้
หนูก็คิดค่ะ
มีงานทำได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบมีคนที่เรารักและรักเรา
แล้วก็มีสามีดี
แล้วจะเอาอะไรอีก
สามีดีมาก
ใช่ใช่แต่แต่ก็อีกค่ะอย่างที่หนังที่ยังคริสบอกแล้วว่าเอ้ยมันมีคนแบบนี้อยู่หรอพี่ว่าก็เคยมีคนบางคนที่รู้สึกว่ามันเติมแล้วมันไม่เต็มสักที
อืม
มันโหยหาความสมบูรณ์จนกระทั่งตัวเองแหละทำให้ตัวเองบกพร่องไปเรื่อยๆอ่ะมันคงมีคนแบบนี้อยู่จริงๆที่ว่าเนื้อในเป็นละครเรื่องหนึ่งที่พอเราดูละครปั๊บมันจะย้อนดูตัวเองเลยทันทีนะว่าเฮ้ยเนื้อในของเราจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่หรอหรือบางทีสิ่งที่มีอยู่ในมืออ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจะหาอะไรอีกเพื่อว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเลยอยากดูไปถึงตอนจบซึ่งถามแล้วพี่ฉอดไม่บอกพี่บอกว่าไปดูเอง
ไม่บอกค่ะ หนูก็ไม่บอกค่ะ
บอกไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะยิ่งจุดจบของเข็มเพชร
<laughs> นะ นะ
ที่ทุกคนอยากรู้ว่าเอ้าแล้วแกแบบชั่วมาสักขนาดนี้เร็วสักขนาดนี้แล้วเนี่ยตอนจบแกจะเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ นะ
ต้องรอ
เชื่อว่า
ต้องลองติดตาม
ชมค่ะ
นะได้เลยจ้ะ
เออ นี่ ไม่ spoil นะมีอะไร spoil ไหม
ไม่ไม่ spoil ค่ะ แค่อยากจะบอกว่าพลาดไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
ได้
พลาดไม่ได้จริงๆคือ
รอดูตอนจบพร้อมๆกัน
หนูขอขอเล่าอีกนิดเดียวค่ะ
เออเออ
คือทุกตัวละครจะแบบ มันมันมากเลยค่ะ พี่อ้อยบอกไม่ได้ต้องดู
ได้ได้นี่สิ่งที่หนูบอกมาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะรู้แต่ว่ามันมันอย่างเดียวเลยยิ่งทำให้อยากดู
ใช่ค่ะ หนู spoil ได้แค่นี้ละค่ะ
ได้เดี๋ยวลองดูกันลองดูกัน
ได้ค่ะขอบคุณมากคริสเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันจ้าขอบคุณ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากคริส
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
คน อย่างฉันฆ่าได้ไม่ยอมให้ยาม ผิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด เมื่อไม่ชอบจะเป็นที่สอง ก็จำเป็นต้องร้ายห่อเปลือกสวยไว้หุ้ม หัวใจแหลกเหลว เพื่อปิดบังความเลวที่เนื้อใน